สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านเนาะโอ้ยน้องแคทจะเป็นอีหยัง อีหลาเป็นอย่างลูก โอ้ยน้องแคท ด้วยเหตุอันใดเนาะนอนอแบบนี้เนาะแบบใดเนาะ แท็กอีหลาเป็นหยังล่ะอีหยังขาดอีหยังรุดล่ะฮะเบิ่งยังสิมีอารมณ์แกล้งเขาอีกเด้ โอ้ย โอ้ย พี่ห้อยพันตูดไปพี่น้องค่ะพี่ โอ้โห
นี่สเตย์ดีนะ ถึงรถช่างแล้ว
ปาด ตึบโอ้โห กิ่งขุดลูดขุดลูดและปัญหานี่ รถไอ้ต่อแต้มที่ว่าชนกันคนจะไข่ กับรถไข่ โอ้
อะไร
รถไอ้ต่อแต้ม มันชนกันน่ะ
ประวัตินานแล้ว
อันนี้เลยน่ะ
บอกเลยนะ
เออบวกเลย
โอ้ต่างคนต่างใจฮะ ไอ้แต้มไม่ใช่ธรรมดาไอ้โจ้ไม่ใช่ธรรมดา
เอ๊ะอย่าไปว่าเขาแมว
เอา มีผม ยังไม่ได้ทำที่นั่นเลยจะเอาไปไว้ที่ไหน
ป๊าด
ไอ้ช่างให้เขาพาไปนี่ก่อน
แบบใดนี่ดูที่ทุกคนค่ะ
ใส่สู้ใส่
กีตาร์ส่งข่าวไปใจวิวเลยจ้าพระเดชพระคุณเอ้ย เจ๊มาดูรถหัวหน้าโจชี โอ้ย เหยียบซีคูณลอยมาเลยค่ะทุกคน
เอาอัด เรียกทาง เดินกระเตงข้างยาวมาเลยอะ
จากพุ่นหนามุ่งพุ่นบอก ป้าจีโทอีพออีแม่เอ้ย รู้ตนศาสตร์แท้เนาะ
ไม่ต้องง่ายหรอกนะ เอาโซ่นะโซ่ของมาเลย เข้าไว้ทำไม
บ่อยู่ดอกพี่แจ๊ค
มันเข้าไปใน
แขวมันจะเข้าบ่ได้ตี
นี่นะโซ่นี่นะ ใส่รถไปแล้ว
โซ่ดีกว่า โซ่เรา
ดูหน้าหัวหน้า โอ้ยดอกหน้าหัวหน้าแม่ เอ้ย อุตส่าห์ว่าสิบุกให้แล้วมื้อนี้มื้ออื่นนี่เอง
แม่เจ๊
อ๋อ บอกชัดๆดู
พุทธเจน
ก็ซอเจนเลย
ด้วย ใช่ในเจนนะคุณเจน
เอ้ก็ซอเจน เขมรอีสานใต้นะคะถึงจะฟังออก
ที่เมย์มาบอกว่า ออกมาเลยดีกว่าไหม
เอ๊ะ อันนี้ฝากถึงหรือเปล่าเนาะนอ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 
เราไม่ได้โทษคนขับเลย ถ้าโทษไม่ เอาผูกเลยเนี่ย
อย่า
เอ๊ะขาตีนะ
<laughs>
เอ๊ะ
มือบ่เจ็บเนาะขาเจ็บแต่มือบ่เจ็บเนาะ
เจ็บแต่ขามือไม่เจ็บเลยครับ เลยหยอกได้
โอ้ย
เอาไว้ดูเข้าว่า
ไม่คิดว่านอนมันขาดหมด อันนี้ลูกเตะเฉยๆไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน็อตขาด เอายกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่โซ่ข้างล่างมันหลุดแล้วช่าง ไม่เดี๋ยวโซ่ข้างล่างมันหลุดเอาลงก่อน
เดี๋ยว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 
เอาอย่างไงมัน
ทางนี้มันบ่เข่าบ่เข่าได้พี่แจ๊ครูดรูด อันเอาออกก่อนเอาออกก่อนใส่ไหม
มาช่วยกันยกเลย3-4 คนเนี่ยยกมาใส่
แข็งแข็ง แข็งมา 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 ค่อย ค่อย
อ่ะหมุนไปเรื่อยตีละหมุน
ลองดูก่อนจับด้วยจับด้วย จับประคองด้วย
เออเอาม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 าอยู่มาอยู่อ่ะเบาๆมา
ได้แล้ว
อ้าว
ใส่ขานี่เรียบร้อยเลยไม่ต้องเรียกรถโรงพยาบาล
มา เดี๋ยวพี่แจ็คจะพาไปหาคุณหมอ มาแล้วมาแล้วอึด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 มาเลยมาเลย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  เลยวาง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  วางไอ้แจ็คสุดมือแล้ว เออโอ้ไอ้แจ็ครถไอ้แจ็ค100%มันก็หุบลงเลยปะนะนี่ ปฏิโท เอออะ โอ้ย
โอ้หมดเลยครับ น้ำมันไม่มีสักหยดเลย
รุ่นประหยัดน้ำมัน
หมด
ต้องเอาลูกล้อไม่มีเลย
คุณประหยัดน้ำมัน
พวกเล็บตัดครับ
ในเฟืองพวกนี้ยัง โอ้ยไปหมดแล้ว
8 ปีเนาะ8
แตก
ปีแล้วบ่เคยเห็นหยังบ่แม่นเหรอพี่แจ็คเนาะ ไม่ใช่แม่มึงโอ้โอ้ขอโทษค่ะ
โอเค เอาอะไร
โอ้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 
เอาไปเอ็นมีดไป
เดี๋ยวต้องเดิมคาตาอันนี้เรียนโบ๊ทนี่
เสียม ไปเสียมบอก
ไอ้น็อตเนี่ย
โอ้ยไม่มีดุดหรอกถอดที่จะขาดเลยนะ
โอ้ เอ้ยแล้วตัวนี้มันหลุดมาได้ยังไงอยู่วะ
ไอ้ซี่เนี่ยแบงวันนู้น ตัวไอ้นั่นน่ะตัว
ไม่ไอ้ ตัวนี้มันแตก
หน่อย
พอมันแตกปุ๊บมันหลุดเลย
หน่อยมือกองนี่แบงมาเลย
ดินไปอาด แล้วเฟืองมันเสียไหมเฟืองมัน ไม่เสียหรอเฟืองใช้ได้ แต่นั้นยังหมุนอยู่นี่
หมุน
ไม่เคยหมุน
แต่ว่าแต่ตัวนี้มันหลุด
อืม
โอ้ สีตรงเลยครับ
ดูตัวนี้ก่อน
เจ้าแคทหมด
เก็บทรง
ฤทธิ์หมดเดช
โอ้ยเบ้ามันเสียไปหมดแล้วครับ
เก็บทรงไม่อยู่
เก็บตรงไม่อยู่เลย
ต้องทำอันนี้ใหม่นะจริงๆ
หมดฤทธิ์หมดเดชเลยครับ
ทำไหม
ทำไม
ไม่ใช่ว่า หมดฤทธิ์หมดเดชนะยังมีฤทธิ์มีเดชอยู่นะเมื่อกี้น่ะ เราก็ต้องหลบให้ห่างจากรัศมีของเขา
โอ้มันกินไปกันเนาะ มันแห้งนาน
น้ำมันมันหมด
เบ้าไม่มีแล้ว ไม่มีตัวล็อก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ็บนิดเดียวครับไม่เป็นไรหรอก
แมน
แค่นี้จิบจิบ
ช่างแจ็ครับได้
ช่างตัวนี้ปกติมันคอนมัน เนี่ยตัวนี้
มันโคลนไหน
ต้องแน่น
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
มันก็เสียบเข้าไอ้ตัวนั้นไง
ก็เสียบเข้าไปมองทิศ
มันเป็นสปายเสียบไปหามอเตอร์ไงแต่ตัวนี้มันก็จะทะลุออกไปข้างนอก
แต่ถ้าของตะตุงปุ๊บมันจะ ตัวนี้ไม่มีเลยเนาะ ของตะตุงจะเป็นไอ้รุ่นไหนไม่ใช่ลูกปืนอ่ะ
เออ พี่ตุงไปเปิดเบิ่งคอยพี่ตุงเด้อบ่แม่นมันแข็งคือกันสิติ
โอ้เขาไม่ให้เขา
แม่นบ่ เออไปเปิดเบิ่งเด้อ นี่เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
มันมีซึมๆอยู่ของประตูเขาเปิดดูอยู่ตอนนั้น เห็นเขาขันน็อตอยู่
ไป
เดี๋ยว
ขัน
ไอ้
กดตัวนั้นเลย
มันต้องลองน้ำมันไงเพราะว่าต้องถอด สายไฮดรอลิกไงถอดตัวนี้ไม่ได้
โอ้ไอ้น้ำมันที่พี่แจ็คใส่บางไรกินท้องอะนะ
นั่นแล้ว
โว้ย
หลายเติบ
ทำไมต้องถอดเอาตัวนั้นไปด้วยเหรอ
มันต้องถอดยกเบ้าตัวนั้นออกไง
เนี่ย
ใช่
น้ำมันใช้ไม่ได้ผม
คือคิดเหตุคือ พี่น้องเอ้ยฟังเอาฟังเอา
โอ้
โอ้ย
ไปรับเต็มเลย
อยากสิกดรีเพย์ให้ฟังเดี๋ยวว่าหันนี่
ไปกิ๊ก
โอ้คือคิดฮอดน้องอามแท้เนาะอามเอ้ยอาม ไอ น้องแจ็คขั้นสีม่วงเอ้ย
เออเป็นรถมาเชี่ย
โอ้ ต้องเปิดเหรอ
โอ้
ครับช่างก็เตรียม
หนูซื้อโค้กมาให้กินดิ บ่หิวติ น้ำแข็งก็มาเด้
เปลี่ยนตับเอามากินวะกูขวดใหญ่บ่
จ้าโค้กขวดใหญ่ไหม
เอามาเลี้ยงยูทูบเบอร์เลย มาตึงอะไรให้เลย
โอ้ยเบาบาปเขาหลาย
นี่เขาเป็นตัวเกี่ยวไปเป็นตัวช่วยหนึ่ง
โอเคอะเดี๋ยวค่อยแก้ไขตามสถานการณ์ไปเนาะทุกคนเนาะ โอเค
ตามลูกหนึ่งใช่ไหม
bye bye ก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ของเพชร
นี่
แต่ของตะตุงนั้นมันจะเป็น มันไม่ใช่ลูกปืน้แบบนี้นะของตะตุงอ่ะ
อุ ย
มันจะเป็นลูกปืนตับ ไอ้ซ้ำนี่น่ะ
ไม่เป็นไรเจ็บแค่นี้ทนไหว สบายสบาย สู้ไหวจวดจวด